กราบขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะแล้วก็กราบครูบาอาจารย์นะคะโยมรู้ว่า โยมเข้าใจตัวเองว่าเป็นผู้ เป็นใช้สังขารอยู่ค่ะเพราะว่า มันก็ยังคิดเปรียบเทียบขณะที่ตอนนั้นที่โยมรู้สึกว่า ความ ที่ตอนที่พระ ที่หลวงตา ช่วยโยมขณะนั้นว่าลักษณะของการเป็นสังขารเป็นไงมันก็เหมือนกับที่ท่านเทศน์นะคะแต่ตอนนี้โยมก็เหมือนกับ มันยังใช้สังขารอยู่อะค่ะที่ทำอยู่อะค่ะรู้ตัวว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็
ไปรู้ตัวแล้วทำไมยังหลงสังขารยังใช้สังขาร
คือมันเหมือนกับ พอมันไม่ทำอะไรเลยมันก็เหมือนกับ มันยังพยายามหามันยังรู้สึกว่ายังพยายามหาจุดอยู่อะคือทุกครั้งที่มันเป็นขึ้นมาค่ะหลวงตาโยมไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ คือมันก็เป็นขึ้นมาโยมก็เลยไม่เข้าใจว่า มันเหมือนมันไปเป็นรู้ได้ยังไงอะค่ะ ทุกครั้ง อย่างครั้งที่ต่อหน้าหลวงตาแล้วก็ตอนนั้นที่คุยกับพี่มุ้ยโยมก็มาสังเกตมันก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีมันก็เป็น แล้วพอโยมไม่ได้ทำอะไรเลยในทุกวันเนี่ยหมายถึงว่าโยมถ้าโยมทำเนี่ยก็คือรู้แล้วล่ะใช้สังขารแต่ถ้าเกิดไม่ทำ มันก็มันเหมือนมันกลายเป็น มันหลงไปอะค่ะก็เลยไม่มันทำเหมือนยังต่อหาคำตอบตรงนี้ไม่ได้ค่ะว่ามันจะเป็นรู้ได้ยังไงอะค่ะ เหมือนใจเวลาที่มันเป็นมันก็เป็นเองเนี่ยค่ะ ความรู้สึกโยมหมายถึงความเข้าใจโยมตอนนี้ค่ะกับประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ เหมือน
แสดงว่า ฟังเรื่องแร่ทองคำไม่เข้าใจ
เขาจะ มันเป็นอยู่แล้ว
แล้วเราจะไปทำให้มันเป็นแร่ทองคำ แร่ทองคำมันเป็นแร่ทองคำโดยธรรมชาติ เพียงแต่ว่า กิเลสมันมาปะปนเหมือนกับว่ามีแร่อื่นมาปนมันเท่านั้นแหละ แต่แม้แต่มี ไอ้แร่อย่างอื่นมาปนมันมันก็ยังเป็นแร่ทองคำอยู่ดี แต่จะมีคนพยายามจะไปทำแร่ทองคำมันก็จะเป็นแร่ทองคำปลอมทันทีเลย โยมกำลังจะไปทำแร่ทองคำ ไปทำ จิตที่เป็นจิตทองคำจิตเดิมแท้ที่เป็นจิตทองคำ ถ้าพยายามทำได้นะ มันเป็นของปลอมหมดเนี่ย มันหลงเอาอัตตาตัวตนยึดถือเป็นอัตตาตัวตน จะเอาตัวเราเนี่ยไปครอบครองเป็นเจ้าของ ธรรมชาติรู้ที่บริสุทธิ์ เปรียบเหมือนเป็นแร่ทองคำโดยธรรมชาติแต่เราจะไปเป็นเจ้าของเขา ด้วยความยึดมั่นถือมั่น
อืม
เมื่อเราเนี่ยจะเข้าไปยึดถือครอบครองรู้ว่าเป็นเรา ว่าเป็นของของเราเนี่ยมันก็เลยไม่ข้ามผู้รู้
อืม
ที่ข้ามผู้รู้คือไอ้ผู้รู้ก็คือเป็นผู้รู้ธรรมชาตินั่นแหละก็ปล่อยก็เป็นผู้รู้โดยธรรมชาติไม่มีใครเป็นเจ้าของ ผู้รู้นั่นแหละจึงเรียกว่าข้ามผู้รู้หรือฆ่าผู้รู้ เมื่อข้ามผู้รู้หรือฆ่าผู้รู้เนี่ยผู้รู้ก็เลยเป็นธาตุรู้ตามธรรมชาติ ไม่ใช่ว่ามีตัวเราไปข้ามมันหรอก
อืม
คำว่าข้ามผู้รู้คือว่า ข้ามผู้รู้หรือฆ่าผู้รู้คือธาตุรู้ ไม่มีใครเป็นเจ้าของธาตุรู้เป็นธาตุรู้ตามธรรมชาติ
เจ้าค่ะ
พอมีตัวเราไปยึดถือธาตุรู้ตามธรรมชาติมันเลยกลายเป็นว่าหลงเลยตอนนี้
อืม
โยมกำลังพยายามจะเอาตัวเราไปยึดถือครอบครอง ธาตุรู้ตามธรรมชาติจะเปรียบเหมือนทองคำแร่ทองคำ ที่มันเป็นความบริสุทธิ์มันเป็นแร่โดยทองคำโดยธรรมชาติ
อืม
พอเราไปยึดถือมันน่ะเราก็ไปปรุงแต่งกลายเป็นทองคำปลอม กลายเป็นอวิชชาปลอมไปเลยอวิชชาที่จะไปยึดถือไม่ใช่เป็นธาตุรู้แท้
อืม
แต่กลายเป็นธาตุรู้ปลอม
อืมเจ้าค่ะ เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงตา
เข้าใจไหมพวกเรื่องข้ามผู้รู้เนี่ย นิพพานมันคือข้ามผู้รู้หรือฆ่าผู้รู้ มันก็คือปล่อยให้ผู้รู้เนี่ยเป็นธาตุรู้บริสุทธิ์ ตามธรรมชาติของเขาตามเดิมของเขาไปซะ ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของเขานะ ไม่ใช่เรานะไปเอาเขามาครอบครองได้หรอก เป็นธรรมชาติรู้ที่บริสุทธิ์โดยธรรมชาติจริงแท้ เขาเป็นเช่นนั้นเอง เขาเป็นของเขาเอง เขาเป็นอย่างนั้นเอง ไม่ใช่เราต้องไปช่วยเขาเป็นหรือเราจะไปพยายามเป็นเจ้าของครอบครองเขา จึงเรียกว่าข้ามผู้รู้หรือฆ่าผู้รู้คือ ไม่ยึดถือว่าผู้รู้นั่นแหละไม่มีตัวเราไปยึดถือผู้รู้นั้น มาเป็นของของเรา หรือยึดถือเอาตัวเราเนี่ยไปเป็นผู้รู้นั้นแทนผู้รู้ธรรมชาติ ฆ่าความโง่ความหลงผิดฆ่าอวิชชา
กราบขอบพระคุณค่ะหลวงตา
มันก็เข้าใจไหมชัดเจนไหม
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่เจ้าค่ะหลวงตายัง ทีแรก ก็เข้าใจนะคะแต่ว่าพอตอนฟังที่หลวงตา พูดกับออฟอะค่ะหนูงงว่า ผู้ดูผู้รู้ผู้เห็นเนี่ย ผู้จงใจผู้พยายามเนี่ยอันเนี้ยมันก็คือ เป็นวิญญาณขันธ์ทุกปัจจุบันขณะ แล้วหลวงตาบอกว่าผู้รู้ที่มันมารู้ว่ามีผู้รู้มีวิญญาณขันธ์คือไอ้ มีการพยายามจงใจตั้งใจเจตนาพยายามเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นผู้รู้ที่เกิดดับเหมือนกันหนูก็เลยงงตรงเนี้ยเจ้าค่ะ
ก็ผู้รู้ที่มันเกิดดับผู้ที่ไปรู้นั้นใครเป็นคนรู้
คือ ทีแรกอะหนูเข้าใจ
ถ้าผู้รู้เนี่ยเราตัวเราไปเป็นผู้รู้มันก็เป็นสิ่งเกิดดับแต่ถ้าเป็นธาตุรู้ตามธรรมชาติอ่ะ ไม่มีคนยึดถือเขาเนี่ยเขาก็เป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรเลย ไม่ปรากฏอะไรเลย นี่เรียกว่าข้ามผู้รู้แล้ว หรือฆ่าผู้รู้ที่เป็น ผู้รู้ที่เอาตัวเราไปเป็นผู้รู้ ไม่ใช่ผู้รู้ที่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีผู้ยึดถือ ถ้าผู้รู้เนี่ย ที่เป็นธรรมชาติที่ไม่มีผู้อะไรผู้ยึดถือเนี่ยมันไม่ปรากฏอะไรเลย ไม่ปรากฏกิริยาการอะไรเลย ไม่ปรากฏผู้ยึดถือด้วย แต่ถ้า มีเราไปเป็นเจ้าของธาตุรู้ อันนี้มันเป็นธาตุรู้ปลอมมันเป็นสิ่งเกิดดับ
คือจริงๆผู้ที่มารู้ว่ามีผู้จงใจเจตนาพยายามอันนั้นน่ะจริงๆแล้วมันคือธาตุรู้ที่มารู้แต่เราอะเข้าไปยึดถือมันมันก็เลยกลายเป็นว่าเรามารู้อีกทีหนึ่งใช่ไหมเจ้าคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ
ใช่ใช่
มันคือความเข้าใจผิดว่าเราอะเป็นคนรู้จริงๆแล้วคือธาตุรู้มันมารู้ ค่ะ โอเค
แต่งั้นนะที่เนยเขาบอกว่า หลงก็รู้
ค่ะ
หมกมุ่นก็รู้ มันจะเป็นธาตุรู้ได้ธรรมชาติได้ไหม ไอ้รู้ที่รู้หลงหลงหลงอ่ะ
ไม่ได้ เพราะอันนั้นมันเป็นเรา
มันจะเป็นธาตุรู้ธรรมชาติได้ไหม
อันนั้นมันเป็นเราเป็นคนรู้
ธรรมชาติรู้เนี่ยมันที่ไม่มีตัวเราอ่ะมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏมันจะหลงได้ไหมนะ
ไม่ได้
นั่นแหละ มันไม่มีหลงแล้วมันมีแต่รู้ถ้ารู้แล้วไม่หลงหรอกมันก็มีแต่ขันธ์ห้าเกิดดับหลงไม่มีแล้วอวิชชามันดับไปตั้งนานแล้ว มีแต่กิริยาการของขันธ์ห้าเกิดดับกับธรรมชาติรู้ที่ไม่ปรากฏอะไร เหลือแค่สองอย่างนี่เอง
เพราะฉะนั้น รู้แบบไหนก็ตามถ้ามันมีความรู้สึกว่าเราเป็นคนรู้ตัวนั้นมันก็เป็นสิ่งเกิดดับเหมือนกัน
ใช่ใช่
ค่ะ
จะเป็นความหลงอยู่
ค่ะ
เพราะเป็นอวิชชาอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณัง ถ้าเราเป็นคนรู้มันจะเป็นสังขารปรุงแต่งอวิชชา เป็นอัตตาปรุงแต่งเป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอัตตาตัวตน เป็นความเห็นผิดอยู่
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องถอดถอนความเห็นผิดว่ามีตัวเราในธาตุรู้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีมันก็คือเป็นแค่ความรู้สึก
มันไม่มีตัวเราอยู่ในธาตุรู้ต้องถอนความเห็นผิด
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
เมื่อไม่มีตัวเราอยู่ในธาตุรู้เนี่ยมันก็จะไม่มีเขาอยู่ในธาตุรู้ด้วย
เจ้าค่ะ
มันก็เลยไม่ต้องว่าเราจะต้องหนีออกจากเขา หรือเราจะต้องไปทุกข์กับเขาเพราะที่เราหนีออกจากเขาหรือเราไปทุกข์กับเขาได้มันเป็นสังขารไม่ใช่ธาตุรู้ ธรรมชาติธาตุรู้ไม่มีทั้งเราไม่มีทั้งเขา ไม่มีทั้งสุขไม่มีทั้งทุกข์ ไม่มีผ่องใสไม่มีเศร้าหมอง
อืม เจ้าค่ะคิดว่าเข้าใจแล้วนะเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
โอเคไหมสองท่านมา
เข้าใจค่ะหลวงตา ก็คือ รู้อ่ะคือมันรู้อยู่แก่ใจว่าในทุกขณะปัจจุบันน่ะ มีแต่สังขารคือทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรเลยที่เป็นมันสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะหลวงตา
โอเค ปัญญาดุจแสงอาทิตย์ว่าไง
คือรู้มันคือรู้ว่าทุกปัจจุบันขณะมันมีแต่เงาครับ มันก็เลยรู้แต่ว่ารู้แต่สิ่งที่มันปรากฏขึ้นมา แต่ตัวมันเองก็คือ มันก็ไม่ได้ปรากฏอะไรแต่ว่าคือมันรู้อย่างเดียวคือมันรู้ว่าสิ่งที่ปรากฏครับ ทุกปัจจุบันขณะมันก็เลยมีแต่สิ่งที่ปรากฏ แต่เมื่อไรก็ตามที่เรา เห็นว่าคือ ไปเห็นว่ารู้นั้นคือมันปรากฏขึ้นมานั่นก็คือมันไม่ใช่รู้เพราะว่าไอ้รู้นั้นมันปรากฏได้ก็แสดงว่า มันเป็นเงามันเป็นสังขารปรุงแต่งมันไม่ใช่รู้จริงๆคือรู้จริงๆก็คือ เราจะไม่มีทางเลยที่จะ ไปเห็นมันได้สิ่งที่เราไปเห็นไปได้ก็คือเป็นเงาแล้วก็มายาทั้งหมดคือสิ่งที่ปรากฏทั้งหมดครับ
ใช่ ถ้ามันมีความรู้สึกทุกคนว่านะว่ามีความรู้สึกว่า มีสิ่งที่ถูกรู้มีอาการที่ถูกรู้หนึ่งแล้วก็มีผู้รู้เป็นสองคอยรู้กันอยู่อย่างเงี้ย ไอ้อย่างเนี้ยความหลง คืออย่างเนี้ยเอาตัวเราไปเป็นผู้รู้ มันเลยกลายเป็นว่ามีสิ่งที่ถูกรู้หนึ่งแล้วก็มีตัวเราเป็นผู้รู้สองเห็นไหมมันก็เลยกลายเป็นว่ามีหนึ่งแล้วก็มีตัวเราสองมีหนึ่งมีตัวเราสอง ทุกปัจจุบันอย่างเงี้ย มันเท่ากับเอาตัวเราเนี่ยไปยึดว่าตัวเราเป็นผู้รู้ แต่ถ้าสิ้นยึดถือว่าผู้รู้เป็นตัวเราเอาตัวเราไปเป็นผู้รู้แล้วเนี่ย มันมีแต่ หนึ่งเดียวคือมีแต่สังขารปรากฏเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ไอ้กิริยาการของผู้รู้ไม่มี มีหนึ่งเดียวคือมีแต่สังขารที่เกิดขึ้นเองแล้วก็ดับไปเองเกิดเองแล้วก็ดับไปเองแต่ อาการของผู้รู้หรือผู้ที่ไปรู้เนี่ยไม่มี มีแต่หนึ่งเดียวถ้ามีสองอ่ะคือมีสิ่งที่ถูกรู้หนึ่งมีตัวเราที่เป็นผู้รู้สองมีสิ่งที่ถูกรู้หนึ่งมีตัวเราผู้รู้สองอย่างเนี้ยมันเต็มเต็มเลยคือเอาตัวเราไปยึดถือว่าเราเป็นผู้รู้ แต่เนี่ยถ้ามันสิ้นฝ่ายตัวเราไปแล้วไม่มีตัวเราไปเป็นผู้รู้แล้วมันก็เลยเหลือแต่หนึ่งเดียวคือฝ่ายที่ถูกรู้คือ ธรรมชาติของสังขารที่เกิด ทุกอันเนี่ยทุกปัจจุบันมีแต่สังขารเกิดเองดับเองแต่ว่ามีแต่สังขารที่ถูกรู้แต่ธรรมชาติฝ่ายผู้รู้ไม่มีแล้วเพราะว่า ธรรมชาติ เดิมแท้ของธรรมชาติฝ่ายรู้เนี่ยฝ่ายที่เป็นธาตุรู้เนี่ยเขาไม่มีเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏอยู่แล้ว เขาไม่ปรากฏกิริยาการรู้ไม่ปรากฏตัวตนของผู้รู้เขาไม่มีตัวตนอยู่แล้วธรรมชาติรู้ เขาไม่มีรูปลักษณ์อะไรไม่มีกิริยาการกระเพื่อมไม่มีการไหวตัวดังนั้นจึงจะปรากฏแต่สังขารที่ถูกรู้ ฝ่ายผู้รู้จะไม่ปรากฏเลยแต่ถ้ามีสังขารที่ถูกรู้แล้วมีตัวเราเป็นผู้รู้มีสังขารที่ถูกรู้แล้วมีตัวเราเป็นผู้รู้อย่างเงี้ยมันหลงเต็มๆอ่ะมันหลงกับตัวเราไปเป็นผู้รู้เต็มๆเพราะธรรมชาติรู้มันจะไม่มีอะไรปรากฏไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีกิริยาการใดๆมันเลยมีแต่สังขารปรากฏอยู่ในใจ แต่ใจอ่ะที่เป็นธาตุรู้มันจะไม่ปรากฏตัวใจไม่ปรากฏอะไรไม่ปรากฏผู้รู้ปรากฏแต่อาการที่ถูกรู้เกิดดับอยู่ในธรรมชาติที่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเกิดดับ
อย่างนี้มันก็เหมือนกับที่เราคิดว่ารู้ที่ทุกคนบอกว่าคือรู้อยู่แต่จริงๆคือมันก็คือผู้รู้ที่ว่ามันเป็นสังขารปรุงแต่งเพราะว่าไอ้รู้เนี่ยมันปรากฏขึ้นมาได้ก็แสดงว่ามันไม่ใช่รู้ที่แท้จริงเพราะรู้ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่เคยปรากฏอะไรแล้วก็มันก็ไม่มีทางที่จะปรากฏขึ้นมาเพราะฉะนั้นคืออะไรที่เรารู้ขึ้นมาได้ที่เราคิดว่าอันนี้คือสังขารปรุงแต่งแล้วเรารู้อยู่แล้วคือทุกอย่างเนี่ยรู้อยู่อันนั้นคือ มันรู้ปลอมทั้งหมดเพราะว่าคือมันเป็นรู้ที่ปรากฏได้แต่รู้จริงๆคือ มันไม่เคยปรากฏอะไรขึ้นมา
ดังนั้นเนี่ยที่ปฏิบัติแล้วก็บอกว่าพอมีสังขารเกิดขึ้น หลายคนปฏิบัติผิดแบบนี้นะคือ พอมีสังขารเกิดขึ้นแล้วก็นี่สังขาร เราเป็นผู้รู้นี่สังขาร อันนี้เราเป็นผู้รู้นี่สังขารเราเป็นผู้รู้อะไรเกิดขึ้นก็มีตัวเราไปคอยบอกว่านี่สังขารมีสังขารอะไรเกิดขึ้นนี่สังขารนี่สังขารแต่เราเป็นผู้รู้ไว้ในฐานะที่เราเป็นผู้รู้ไว้ เราไม่ใช่สังขารเรากันตัวเราเองออกมาจากสังขารแล้วเราคอยบอกว่านี่สังขารไอ้ผู้ที่ไปรู้ว่าทุกปัจจุบันขณะว่านี่สังขารนี่สังขารไอ้ผู้รู้ที่ไปตั้งรู้ไว้แบบนี้มันใช่ธรรมชาติรู้ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นี่มันหลงอยู่ แล้วก็มีหลายคนปฏิบัติแบบนี้ เข้าใจไหมน้องปู่ ทีละหัวนัดว่าไงเอามาให้หน่อยดิ เข้าใจไหมล่ะตรงนี้
ก็เข้าใจว่า ทุกปัจจุบันขณะนะฮะมีแต่ สิ่งที่ปรากฏ คือสิ่งที่ปรากฏก็คือทองปลอมครับ ทุกปัจจุบันขณะสิ่งที่ปรากฏคือทองปลอมครับ ไม่ต้องไปหาทองแท้ครับ
คือพุทธธรรมมีแต่สังขารปรากฏ
ครับ
ผู้รู้ไม่ปรากฏ
ผู้รู้ไม่ปรากฏ
เข้าใจไหมครูบานัท อธิบายยาวๆหน่อยก็ได้ครูบานัทนะ
มันมีข้อสงสัยที่เห็นว่า ขันธ์ห้ามันมีรูปเวทนาสัญญาสังขารนะฮะ
วิญญาณ
สังขารวิญญาณในที่คุยผมสงสัยว่าสังขารที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือสังขาร ในขันธ์ห้านะครับ สังขารคือสิ่งที่คิดปรุงแต่งได้แต่ธาตุรู้เนี่ยผมสงสัยว่าจะเป็นวิญญาณนะฮะ คือวิญญาณ
ธาตุรู้หรือเรียกว่าใจไม่ใช่ใจบริสุทธิ์ไม่ใช่ขันธ์ห้า
ครับ
ต่างหากจากขันธ์ห้า
คือผู้รู้นี่เป็นวิญญาณใช่ไหมฮะ
ผู้รู้คือวิญญาณธาตุ
วิญญาณ ครับคือ
ไม่ใช่วิญญาณขันธ์
สังขารปรุงแต่งพอมีผู้รู้เกิดขึ้นเนี่ยคือมันก็มีความคิดวิเคราะห์ผู้รู้เป็นอย่างนี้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 เนี่ยคือตอนนี้เป็นสังขารนะฮะ สังขารแต่ว่า
ใช่ใช่ถูกต้อง
ครับแต่ว่าวิญญาณเนี่ยมันไม่มีสังขารนะฮะ
ใช่ใช่ถูกต้อง
ทีนี้ไอ้สังขาร เนี่ยมันคืออยู่ในขันธ์ห้าวิญญาณมันทำหน้าที่มารู้สิ่งต่างๆ ไอ้สัญญาสังขารวิญญาณนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะสิ่งที่ปรากฏขึ้น สิ่งที่เกิดดับเกิดดับได้ฮะ สิ่งที่แสดงอาการได้ วิญญาณก็คือสิ่งที่แสดงอาการได้แต่ไม่ใช่สังขารนะฮะ แต่สังขารเนี่ยคือมันวิเคราะห์วิญญาณเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ คือพอมีอาการมารับรู้แล้วเนี่ยแล้วก็ เรามายุ่งกับ ตัวผู้รู้นะฮะคือมีผู้รู้ไปวิเคราะห์ผู้รู้ได้ รับรู้ผู้รู้ได้อันนี้คือสังขารทั้งหมด
ใช่ใช่
สังขารทั้งหมด แต่วิญญาณมันก็ไม่สังขารด้วยฮะวิญญาณก็เป็นเรื่องของมันก็มันรู้การวิเคราะห์ว่าเนี่ยคือการอันนี้คือตัวผู้รู้ แล้วก็มีผู้รู้ปรากฏอย่างนี้อันนี้คือสังขารทั้งหมดเลย แต่ไม่เกี่ยวกับวิญญาณเลยฮะ
ใช่ใช่
ครับทีนี้พอเห็นตรงนี้ได้เนี่ยมันจะรู้ว่าสังขารเนี่ยคือสังขารเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วดับไปสังขารเกิดขึ้นดับไปวิญญาณเนี่ยทำหน้าที่รู้สิ่งนี้เป็นสัญญาเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นสังขารเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นสิ่งที่ถูกรู้นะฮะ วางสิ่งนี้ได้เนี่ยทีนี้มันจะมาเห็นว่าวิญญาณที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าวิญญาณเนี่ยไม่มีตัวตนไม่มีของของเรา คือที่เราวางนี่คือวางสังขารวางสังขารทั้งหมดนะฮะแล้วก็ มาเห็นละเอียดละเอียดขึ้นเนี่ยมันจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ยเป็นที่ว่าเป็นผู้รู้เนี่ยฮะคือวิญญาณ เป็นวิญญาณเนี่ยมันเกิดแล้วดับไปกับสิ่งที่ถูกรู้ ของสังขาร เนี่ยมันก็จะวางได้ทั้งขันธ์ห้าทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้นะฮะที่ผม มาวิเคราะห์ แต่อันนี้ก็ยังไม่เข้าใจว่าผู้รู้ที่ ธาตุรู้เนี่ย คือมันจะเข้าถึงตรงนั้นได้ยังไงก็ยังไม่ทราบนะครับ
ไม่มีผู้เข้าถึง จะเป็นธรรมชาตินั้นเลยไม่มีผู้ยึดถือ ไม่มีผู้ยึดถือสังขารของขันธ์ห้าและไม่มีผู้ยึดถือ วิญญาณ ที่เรียกว่าใจ โดยที่ไม่มีตัวตนของผู้ยึดถือสังขารของขันธ์ห้าแล้วก็ ไม่มีตัวตนของผู้ไปยึดถือ วิญญาณหรือว่าไม่มีตัวตนผู้ไปยึดถือใจ
เข้าใจแล้วครับ
พอเห็นว่าความไม่มีความเป็นตัวตนของเราเนี่ยมันไม่มีมาแต่แรก และมันก็ไม่มีมาตลอด แต่เราไปหลงว่ามีตัวตนมันก็เลยถ้าเมื่อรู้ว่าความมีตัวตนของเราไม่มีความเป็นตัวตนของเราไม่มีมันเป็นอนัตตาความเป็นอัตตาไม่มีมันก็จะไม่มีตัวตนของเราไปยึดถือตั้งสังขารทั้งขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในขันธ์ห้าก็ไม่มีตัวตนไปยึดถือไม่มีตัวเรายึดถือแล้วก็ไม่มีตัวเรายึดถือวิญญาณหรือธาตุรู้ด้วยหรือใจเรียกว่าใจ จึงไม่มีตัวตนเนี่ยไม่มีตัวเราเข้าไปถึงธาตุรู้หรือวิญญาณ